สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือว่าตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วน ฟังเอาความบันเทิงนะจ๊ะ ถ้าอยากให้ตรงนะเป็นโชคชะตาของเจ้าของ ทักมาเบิงเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะเฮามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะ หรือนะคะซื้อดูดวงอย่างเดียวเราก็มีโปรย่อมเยานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทักมาถามนะหินพระธาตุแท้นะจ๊ะทุกคนนะคะ ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติมส่วนที่มีได้เลยจ้านะคะ มื้อนี้นะคะเฮาสิให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ ข้อความพิเศษจากคนในใจทั้งรักทั้งแค้นนะคะ ที่คุณทั้งรักเขาและทั้งแค้นเขานะคะ เป็นจังไดเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเฮามาเบิ่งพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นจังไดนะคะ ก่อนที่สิไปเบิ่งพลังงานของเขาบ่ว่าเขาสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ หรือเขาจะเป็นอย่างไรเฮาอย่าไปเบิ่งพลังงานเขาทีหลัง แต่มาเบิ่งของคุณก่อนว่าเป็นจังไดแน่ว่าสั้นนะคะ เรามาดูเลยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นพลังงานของคุณเป็นจังไดแน่นะคะ อยากรู้และอยากรู้ว่าสั้น อยากรู้และอยากรู้นะคะ เป็นยังไงเนาะนะคะ ว่าเบิ่งกันนะจ๊ะ ขอดูแน่ไพ่ใบแรกเป็นยังไงพลังงานของคุณ อยู่ในช่วงใดไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมา ว้าว The Wheel of Fortune คุณเป็นคนดวงดี คุณเป็นคนเกิดวันพฤหัสได้ คุณเป็นสายครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่ให้ความรู้คุณคน คุณเป็นคนสายโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ หรือสายครูบาอาจารย์สายที่ให้ความรู้คนนะคะ หรือนะคะทำงานออนไลน์ สื่อออนไลน์ หรือทำงานด้านนะคะ เกี่ยวกับโลกโซเชียลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์โหราศาสตร์นะคะ ได้หมดนะจ๊ะ ประมาณนั้นว้าว รู้ๆนะจ๊ะ รู้ๆคุณเป็นคนดวงดีนะจ๊ะ ต้องบอกว่าดวงชะตากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่อย่างไรดีขึ้นแน่นอน แม่หมอเชื่อได้ว่านะคะ โชคชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ชีวิตของคุณย่อมดีแน่นอนนะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาใบแรกคุณเป็นคนดวงดี คุณเป็นคนที่ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สายครูบาอาจารย์ สายโหราศาสตร์ คนที่มีความรู้sixth sense แรงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วโอ้โหต้องบอกว่า พลังงานของคุณดีดีว่าสันนะคะว้าว เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งบ่ดีคุณสิบ่เฮ็ดแน่นอนแม่หมอเชื่อแบบนั้นนะคะ มาขอไปต่อจ้ะ ว้าว Queen of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณมีคนดวงดี แต่คุณเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารนักธุรกิจนะคะคำไหนคำนั้นรักษาคำเว้านะคะ รักษาคำเว้า เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นผู้นำองค์กรนะคะคำใดคำนั้นรักใครรักจริง ตัดเป็นตัดจบเป็นจบจบฮักบ่หวานนะคะเว้าบ่ค่อยหวานเว้าม่วนเว้าหวนหวนหวนนะคะบ่ค่อยแม่นสายหวานพี่ขาตัวเอง ประมาณนั้นบ่แม่นเด้อค่ะบ่แม่นสายนั้นนะคะ แต่รักใครรักจริงคำไหนคำนั้นนะคะบ่เฟกประมาณนั้นโอ้โหสุดยอดนะพลังงานของคุณนะ เป็นผู้นำแน่นอนนะคะข้าราชการทหารตำรวจนายพลได้หมดนะจ๊ะบ่ธรรมดาพลังงานของคุณนะมาขอไปตอนแน่ว่าสั่น พลังงานของคุณเป็นเช่นไร10เหรียญคุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณเป็นคนที่รักคนอื่น หรือตอนนี้คุณสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ หรือตอนนี้คุณอยากแต่งงานไหม หรือตอนนี้คุณรวยขึ้น คุณมีตังค์มากขึ้น แต่รู้ว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงสร้างเม็ดเงินเพื่อให้อนาคตในครอบครัว ให้คนรักในครอบครัว มีเงินมีทรัพย์สินเพิ่มพูนมีฐานะดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่มีตังค์แล้วล่ะตอนนี้ ถ้าคุณยังไม่มีคุณจะมีเด้อนะคะ รวย10เหรียญขนาดนั้นนะคะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำทุกอย่างเพื่อคนฮักทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักประมาณนั้นนะว้าวบ่ธรรมดานะ10เหรียญตอนนี้คุณน่าจะมั่งคั่งมั่งมีเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วก็เป็นไปได้ มีหลักทรัพย์มีบ้านมีที่ดินเราก็เป็นไปได้นะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับด้านสายนะคะ หลักทรัพย์ที่ดินนายแบงค์นะคะ ที่เกี่ยวกับเงินเยอะๆดีค่ะนะคะบ่ธรรมดานะคะ พลังงานของคุณนี่ต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้ะนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ หรือคุณกำลังจะขายหลักทรัพย์ใดก็บ่รู้นะคะ ตอนนี้คุณมีตังค์รวยแล้วรวยอีกนะคะ มาขอไปต่อว้าว The Lover จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมา Lover เป็นรักทางเลือกไหม หรือแฟนคุณคนรักของคุณนะคะทำให้คุณมีตัวเลือกไหม หรือไปจากมีครอบครัวกลายไปเป็นตัวเลือกของเขาไหมนะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นเนาะคนรักของคุณดึงคุณไปเป็นตัวเลือกไหมเอ่ยนะคะ รักทางเลือกไหม เพราะว่าจากครอบครัวกลายไปเป็นรักทางเลือก หรือตอนนี้ความรักของคุณกลายไปเป็นทางไขทางมันบอก convert บอกนะคะ หรือคุณทุ่มเทให้กับความรักอยู่ดี คนรักของคุณก็ไปปันใจให้กับเด็กสาว เด็กที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่าเป็นไปได้นะคะ The Lover รักทางเลือกนะคะ จากคนรักจากเป็นครอบครัวคุณตัดจบโชคชะตาทำให้คุณตัดจบกับคนรักของคุณ เพราะเขามีรักเผื่อเลือกเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะ คุณก็เลยตัดจบนะคะ เป็นไปได้นะ Lover ราศีมิถุนนะคะ ว้าว ถ้าคุณเคยเป็นครอบครัวคุณมีครอบครัว แล้วคนรักของคุณดึงคนอื่นเข้ามา แล้วคุณตัดจบนะคะ เพราะว่าคุณไม่ยอมเป็นรักทางเลือกของผู้ใด หรือไม่ไปเป็นหน่อยของผู้ใดประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวบ่ธรรมดานะเนี่ย ขอไปต่อนะจ๊ะ ว้าว Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะเขาไม่ว่าเหตุผลใดๆนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่า ผลสรุปสุดท้าย คุณก็ไม่ได้ให้ค่าคุณโฟกัสเรื่องความมั่นคง ถ้าความรักไม่เติมเต็มคุณก็ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงก็ได้ว่าเป็นหยังนะคะ เงินดีซะอย่างเดียวยังก็ดีไปหมดนะคะ ถ้าหากความรักไม่ดีขอให้เงินดีก็พอค่ะ ประมาณนั้น ถ้าหากคุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาอะไร ถ้ามันเป็นคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ใส่ก็คือไม่ใส่จะจบก็จบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณโฟกัสเรื่องความมั่นคงมากกว่าความรัก ถ้าบ่ใส่ก็คือบ่ใส่นะคะ ถ้าหากคนฮักของคุณเฮ็ดให้คุณเป็นทางเลือกเพื่อเลือก คุณก็พร้อมที่จะ move on ประมาณนั้น เพราะคุณนึกถึงผลประโยชน์ ถ้าคบกับผู้ใด ถ้าผู้ใดบ่ตอบโจทย์ ผู้ใดบ่ดูแล ผู้ใดบ่ take care หรือคุณลงทุนลงแรงลงกายไปแล้วนะจ๊ะ บ่ได้ตามนั้นคุณก็บ่เอา ประมาณนั้นนะคะนะขอดูคุณอีกหนึ่งใบเนาะ เพราะปกติแม่หมอเอาแค่5ใบ5ใบพอ บัดที่นี่เรามาดูกันนะ ในเมื่อคุณโฟกัสจากการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นเซลแมนเด่นนะคะ คนที่ต้องประสานงานต้องเดินทางบ่อยนะคะ ซื้อมาขายไปไป job ตรงนั้น job ตรงนี้นะคะ มาขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่า เขาจะกลับมาหาคุณนะ ผลสรุปสุดท้ายนะคะ คุณหันหลังให้คุณไปโฟกัสเรื่องความมั่นคง แต่เขาจะกลับมา เพราะเขาสิหาผู้ใดดีคือคุณบ่ได้ หรือบ่มีผู้ใดเอา <laughs> ขออนุญาตหัวเราะได้จักหน่อย มาอ่านไปอ่านมาก็อดอยากหัวเนาะอดอยากหัวบ่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าอาจสิไปทั่วราชอาณาจักรแล้วนะคะ คือสิบ่มีผู้ใดเอา หรือว่า หาคนแบบคุณที่แบบยอมเปย์ยอมดูแลยอม take care นะคะ หรือบ่มีหม่องไปก็บ่รู้ก็เลยกลับมาเป็นไปได้หมดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขอประทานอภัยกับการหัวเราะของแม่หมอเด้ออดบ่ได้นะคะ อดบ่ได้นะคะอ่ะไปต่อค่ะนะอยากรู้นะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าเขาไม่ปล่อยให้คุณลอยนวลนะคะ Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณถ้าคุณหันไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละกลับมาก็คงคิดว่า ยังไงคุณก็เป็นของตายยังไงประมาณนั้น <laughs> เลือกเอาตามสบายนะจ๊ะมาขอเบิ่งคู่กรณีของคุณหน่อยเขาอยากบอกอะไรคุณว่าสั้นแม่หมออยากรู้แทนว่าสั้นนะคะมาไพ่ใบแรกขึ้นมา ว้าว Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะบ่แมนบ่แมนบ่แมน Eight of Cup ขอประทานอภัย <laughs> แม่หมอกำลังอิน Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเขาเป็นคนดวงดีนะคะ เป็นคนหาเงินเก่งนะ ดวงกำลังดีเงินก้อนโตกำลังจะไหลมาเทมา เขาอยากบอกเขาอยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาสจากคุณการมาครั้งนี้การมาขอโอกาสกับคุณครั้งนี้เห็นไหมจะมาพร้อมความมั่นคง จะมาพร้อมการเงิน จะมาพร้อมการเปย์การดูแลการ take care การให้บ้านให้ที่ดินให้หลักทรัพย์ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าน่าจะทำกับคุณไว้เยอะ <laughs> น่าจะทำให้คุณเจ็บใจไว้เยอะนะคะ ถ้าว่าเอาเงินมาอ่อยก็คือสิบ่มีทางเป็นไปได้ประมาณนั้น เพราะเขารู้ว่าคุณโฟกัสเรื่องความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นแหละจะกลับมานั่งเที่ยวเงินบ่มีนะคะ รับรองไปหนาแน่นอนประมาณนั้นนะคะ ความหมายของเขานะ Eight of Pentacles นะคะ เพราะฉะนั้นจัดไปค่ะ เขาน่าจะทำงานด้านนะคะ เจวลรี่นะคะ เพชรพลอยของก๊อปของปลอมและอัตราแลกเปลี่ยนได้หมดนะคะ ทองก็ดีจ้ะ มาขอไปต่ออีกเขาอยากเฮ็ดจังไดอีกเขาอยากบอกอีก Oh my god ตอนนี้เขาพยายาม make เงินนะคะ เขามีปัญหามีอุปสรรค ถ้าเขาทะเลาะกันกับคุณ ขอให้เขาไปจัดแจงนะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นหรืองานที่ยุ่งเหยิง แล้วเขาจะกลับมาขอโอกาสบ่ว่าหรือเลือกผู้ใดบ่ใดก็แล้วแต่ หรือความขัดแย้งที่มีนะคะ ที่ทะเลาะกันที่จบกันไปนะคะ เขาอยากขอโอกาส ขอโอกาสให้เขาอีกได้บอเขารู้ตัวแล้วเขารู้สำนึกผิดแล้วประมาณนั้นนะจ๊ะ Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาจะเดินมาขอโอกาสคุณถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเขาเสียจังไดอีกว่าสั้น ว้าว Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสาร contact มาหาคุณก่อนนะ ก่อนอะไรใด ๆนะคะ ถ้าทะเลาะถ้าเงียบถ้านิ่งนะคะ เขาจะติดต่อมาขอโอกาส อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะอะไรใด ๆ อยากจะ contact สื่อสารออนไลน์มาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอยากร้องขออะไรใด ๆ นะคะ เขาจะทำตามนั้นเลยว่าสั้นนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทำงานด้านนะคะ สื่อออนไลน์เด่นนะ การเกษตรก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเร่งด่วนมาเลยภายใน 8 วัน 8 สัปดาห์นะจ๊ะ จะมีการติดต่อจากเขามาว่าสั้น ว้าวบ่ธรรมดาได้นี่ Page of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนที่ผู้ใหญ่นิสัยเด็กไหม หรือเป็นคนที่หัวการค้า คบกับใครก็หวังผลประโยชน์เป็นหลักประมาณนั้นนะคะ เขาน่าจะลองไปดีลกับคนอื่นแล้วล่ะนะคะ คนอื่นอาจจะคบแล้วอาจจะขาดทุนหลายนะคะคบแล้วอาจบ่ตอบโจทย์ คบแล้วคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่คบแล้วได้ผลประโยชน์ดีที่สุด คบแล้วได้เงินดีที่สุด คบแล้ว การเงินหรือชีวิตน่าจะดีมากกว่าชาวบ้านถ้าคบไป ประมาณนั้นก็ได้ยอมลงทุนกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณนั้นเขาจะกลับมาลงทุนกับคุณ เพราะคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่น่าตอบโจทย์ในทุกเรื่องมากกว่าคนอื่นประมาณนั้นนะคะ ว้าว Page of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคนหัวการค้าว่าง่ายๆทำอะไรต้องได้กำไรประมาณนั้นนะคะ ว้าวบ่ธรรมดานะ มาขอไปต่ออีก The Emperor ราศีเมษนะคะไพ่บ่งบอกถึงเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจเป็นคนหน้านิ่งเป็นคนเอาใจไพ่บ่ค่อยเป็นนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปิดปั๊บนะจ๊ะแต่คุณก็เป็นคนชัดเจนเขาก็คนชัดเจนนะคะเป็นคนหน้านิ่งเป็นคนที่ไม่แสดงออก ในความรู้สึกยานเสียหน้าบอกนะคะแม่หมอเชื่อได้ว่าจะมีการติดต่อมาจากคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติหรือนะคะเป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าขององค์กรผู้ใหญ่บ้านอบต.ได้เมิดข้าราชการนะคะประมาณนั้นนะคะเขาจะติดต่อ contact มาหาคุณขอโอกาสลงทุนในความสัมพันธ์ประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวมาเบิ่งเขาเสียจังใดนะ The Emperor ราศีเมษนะราศีใดก็ได้นะคะมาขอเบิ่งในอีกจักหนึ่งใบของเขานะ เขาจะติดต่อมาทำไมอ่ะ เว้ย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  เขาจะมีการมั่นหมายไหมหรือนะคะจะมีการ จดทะเบียนกันก็ได้นะเพราะไพ่ขึ้นเห็นไหม Justice คือการได้ประกาศให้โลกรู้การมีข้อความการ จดทะเบียนการประกาศให้โลกรู้เข้าตามตอกออกตามประตู Justice ราศีตุลจะทำอะไรให้ถูกต้องถ้าหากแต่ก่อนอาจไม่เลือกคุณหรือมีรักทางเลือกหรืออะไรใดๆเขาจะเลือกคุณและชัดเจนมั่นหมายแต่งงานประกาศให้โลกรู้อะค่ะประมาณนั้นนะคะแม่หมอเสื้อแบบนั้นนะคะเขาจะชัดเจนกับคุณวาสั้นนะคะว้าวบ่ธรรมดานะคะรอได้เลย Justice ราศีตุลทนายความทหารตำรวจเด่นนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรม Five of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือทำไมเขามีความรู้สึกอ๋ออาจจะบ่งบอกว่าถ้าหากเขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะเพราะว่าเขาทำอะไรทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ชัดเจนก็ได้นะเขาอยากจะชัดเจนเพราะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจนู่นนี่นั่นไม่เติมเต็มไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจเอาว่าง่ายๆนะคะ ก็เลยอยากจะทำอะไรให้ชัดเจนนะคะประมาณนั้นมาขอเบิ่งเนี่ย The Hierophant ไพ่พระนะคะถ้าหากเขาละเลย แต่ถ้าคุณสองคนเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า มีวัฒนธรรมแตกต่างกันหรือมีความคิดที่ขัดแย้งกันคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กอะไรก็เป็นไปได้นะหรือคนหนึ่งเป็นคนที่ใจดีราศีพฤษภนะคะเป็นคนใจดีอีกคนหนึ่งชอบทำตัวหลั่นล้าอีกคนหนึ่งเอาแต่ใจอีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่า ฉันทำอะไรก็ได้ ด้วยตามใจฉันเลยแต่ไม่แคร์ความรู้สึกคุณก็เป็นไปได้เขาเลยอยากจะปรับเปลี่ยนลุคนะคะมาขอโอกาสกับคุณก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่ขึ้นความรู้สึกความ ที่เขาทำผิดพลาดไป โดยเอาแต่ใจเจ้าของอะค่ะประมาณนั้นนะอยากจะขอโอกาสอยากจะชัดเจนกับคุณเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเขานะ รักครอบครัวไง รักครอบครัวรักเขารักเขามากนะคะเขาจะทำอะไรกับคุณก็ทำแต่ผลสรุปสุดท้ายคุณยอมไม่ได้ตรงที่เขาให้คุณเป็นตัวเลือกไงประมาณนั้นนะคะมาขอไปต่ออีก ว้าว The Moon คุณจบกันแบบ มีอะไรคาใจ คุณไม่พูดไม่คุย แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน คาดเดาได้ยาก เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าสวยแซ่บ มีเสน่ห์ ลึกลับซับซ้อน สายมูจัดไปค่ะ เครื่องรางของขลังดีค่ะ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ต่างๆก็ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้ว The Moon ราศีมีนเนี่ย โหราศาสตร์เด่นนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานด้านสายนี้ดีนะ คุณเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเสน่ห์แรงมากตอนนี้นะ อยากเฮ็ดหยังกับคุณล่ะ ว้าว อยากกลับมาขอโอกาสนะคะ แต่เขารักคุณนะ เขารักคุณนะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวตอนนี้ เขารักคุณอยู่แต่เขาไม่ทันได้พร้อมที่จะมีครอบครัวตอนนี้ ยังอยากสนุกยังอยากหลั่นล้าแต่ก็ยังอยากมีคุณด้วย ประมาณนั้นนะคะ มาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบ เห็นไหม Seven of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคุณแน่นอน ไม่มีคุณคนเดียวแน่นอน คบซ้อนตลอด แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อคบซ้อนก็ป้ายหน้าจ้ะ คุณบ่ให้ค่าคุณหันหลังให้คุณบ่โฟกัสนะจ้ะ เรามาดูจุดจบกันที่ในเมื่อเขาทำอะไรลับหลังอย่างเงี้ย คบซ้อนหลายๆคนในเวลาเดียวกัน คุณหันหลังให้หรือตัดกันจบจริงไหม อยากรู้และอยากรู้ 10 ดาบสิคะ ไม่หมอเชื่อได้ว่าเจ็บ เจ็บเหลือตอนนี้อาจจะป่วยก็ได้นอนเหลือแต่ซี่โครงอะค่ะ เหลือแต่กระดูก เพราะคุณไม่โฟกัสเรื่องการเงินไง คุณไม่ได้ให้ค่า เอาเถอะคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณเลยจ้ะนะคะ คนดีๆจะต้องอยู่กับคุณ คนไม่ดีจะออกจากชีวิตคุณนะคะ คุณเป็นคนเชื่อเรื่องนั้นเนาะ เพราะในเมื่อไม่ดีก็ปล่อยไปค่ะ 10 ดาบมาขนาดนี้ก็ปล่อยเขาอยู่กับ10 ดาบไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจัดไปค่ะ มาขอดูหน่อยแซะ เห็นไหม ได้แต่ส่อง ได้แต่แอบมอง คุณก็อยู่คนเดียว คุณ introvert คุณเป็น The Magician คุณฉลาด คุณสามารถ คุณเอาอยู่อ่ะ คุณโฟกัสความมั่นคงการเงินนะคะ ปล่อยให้เขาเครียดไปคนเดียวเถอะค่ะ นะ คุณคิดว่ามีค่ามากพอ ฉันมีความสุขได้ ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ คุณเข้าใจหมอดูก็ได้นะ The Magician จะเป็น The Magician คนเกิดวันพุธได้ สายครูบาอาจารย์ สายหมอดู สายไลฟ์โค้ช สายที่ต้องให้ความรู้คนก็ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณโฟกัสเรื่องความมั่นคง ส่วนเขาก็เครียดอาจจะนอนหายโรงพยาบาล นอนอยู่โรงพยาบาลให้น้ำเกลือก็ได้นะ นอนอยู่โรงพยาบาลให้น้ำเกลือเพราะเจ็บ คุณมาสนใจ คุณมาวิ่งตาม คิดว่าคุณจะวิ่งตามใช่ไหม แต่บอเด้อจ้ะนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับเขาน้ำเด้อนะคะ มาขอเบิ่งแน่ ในเมื่อคุณไม่ได้วิ่งตาม คุณไม่ได้ให้ค่า คุณไม่ได้สนใจ คุณไปโฟกัสความมั่นคง เขาก็นอนโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ เขาเสียจังใดอีก อยากรู้ เครียดสิคะ ในเมื่อคุณไม่ได้วิ่งตามค่ะ ก็นะ ขอแสดงความเสียใจด้วยจ้ะนะคิดว่าคุณจะเสียดาย คิดว่าคุณจะแบบนะ เจ็บใจ คิดว่าคุณจะแบบอุ้ยวิ่งตาม คิดว่าคุณจะหลงเสน่ห์คลั่งไคล้อะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ คุณก็เอาโลดตามสบายประมาณนั้นนะ นอน ตอนนี้นอนนอนหลับก็ไห้งืกงืกแล้วละปานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนบ่ดีก็สิออกจากชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ ต่อให้เขาอยากได้คุณแต่หยุดไม่ได้ก็ต้องปล่อยอะเนาะนะ ต่อให้เขารักคุณ เห็นคุณเป็นตัวเลือกจังใดก็ต้องปล่อยเขาไปละค่ะนะคะ มาดูกันดูที่สุดจุดจบนะคะ ในเมื่อนอนเจ็บกระดองใจปานนี้นอนหยอดน้ำข้าวต้มกระดาษนี้นะคะสิเป็นยังไงว้าว แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนะ ต่อให้คุณจะมีปัญหาอุปสรรคใด ๆ แม่หมอเชื่อได้ว่า เขาก็เชื่อว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่โชคชะตานำพามาให้พ้อกันนะคะ ไม่ว่าปัญหาใด ๆ ที่เกิดขึ้นเขาก็เชื่อนะคะ ว่าเขากับคุณเป็นคู่กัน แล้วไพ่ The Sun ขึ้นคู่กันขนาดเนี้ยมันสิหนีกันได้อยู่บ่ล่ะอ้าวขอดูจุดจบหน่อยนะคะ ในเมื่อไพ่ The Sun ต่างคนต่างเชื่อว่าเป็นคู่กัน ปัญหาอุปสรรคมีมากมายเว่นเวอร์ขนาดนี้ แล้วจะได้แต่งงานกันบ่อ่ะขอดูเซจะได้ใช้ชีวิตคู่นำกันบ่หรือ convert นะคะ ขอเบิ่งอีกสักหนึ่งใบนะคะ แม่หมอว่าคุณอยู่สันโดษสวยๆหล่อๆ Queen of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ มาขออีกหนึ่งใบเวแต่แม่หมอเชื่อได้ว่าเขาจะมาขอคุณแต่งงานนะ เขาจะทำทุกอย่าง แต่คุณโฟกัสความมั่นคงของเจ้าของ คุณโฟกัสเรื่องเงิน แล้วเขาเห็นคุณเลอค่ามากพอ คือการกลับมาครั้งนี้ต้องขอคุณแต่งงานเท่านั้น ถ้าไม่ขอคุณแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสหรือเฮ็ดอีหยังให้ชัดเจนให้ความมั่นคงด้วยนะ คุณไม่เอา แต่ถ้าหากเขาให้ความมั่นคงให้บ้านให้รถแต่งงานขอแต่งงาน คุณเอานะ แม่หมอเชื่อแบบนั้น แต่ถ้าหากแบบอยู่ดีๆ แบบเห็นเป็นของเล่นอยากมาอยากหาย แม่หมอเชื่อว่าจบค่ะคุณไม่เอา เพราะคุณจะคบใครคุณคบเพราะเงิน ไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวแต่ว่าต้องคู่ควรกับคุณประมาณนั้นนะคะ มาขอดูอีกหนึ่งใบแล้วกันได้จบนะจ๊ะ ขออีกหนึ่งใบ เห็นไหมเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะคะ ถ้าหากเขาเป็นหนึ่งเจ้าสำราญคุณเป็น Queen of Cup นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีศักยภาพเหนือกว่า คุณมีศักยภาพเหนือกว่า คุณเป็น Queen เขาเป็น Knight อยู่เลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมาดูกันศักยภาพของคุณน่ะ perfect มีความพร้อมขนาดนี้นะคะ เขาเจ้าชู้เจ้าสำราญว่าเป็นอย่างแต่ฉันตัวแม่นะคะ ตัวแม่นะคะที่เอายูบอมาเบิ่งกันนะจ๊ะ โอเค ว้าว อ่ะฮะ ตอนนี้คุณสองคนเนี่ย ใต้สำรับขอดูหน่อย แม่หมอเชื่อได้ว่า รอนิดหนึ่ง รอนิดหนึ่ง รอต้นเงิน รอเงินก็ได้นะคะว่าเขาหนุ่มเจ้าสำราญคุณเป็นควีนอ่ะ คุณพลังคุณมี energy เหนือกว่า มีหรือจะเอาไม่อยู่นะคะ คุณก็เป็นคนเซนส์แรงคุณเอาอยู่ แม่หมอเชื่อได้ว่าตอนเนี้ย คุณอยู่ในช่วงที่ดูเขา เขาก็ดูคุณ ต่างคนต่างเบิงว่าผู้ใดที่มีพลังงานเหนือกว่าประมาณนั้นนะคะ แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าเขากลับเข้ามาในชีวิต มาแล้วปากเปล่า มาแล้วการกระทำไม่มีอะไรเลย มาแล้วพฤติกรรมยังเหมือนเดิม มาพฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลง นิสัยเหมือนเดิม จบสนิทนะ จบสนิทนะ ถ้ามาพฤติกรรมไม่เหมือนยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงยังบลาบลา ยังแบบชนิดว่าอยากหายก็หายอยากมาก็มา ไม่มีการจับต้องได้จบ แต่ถ้าหากการกลับมาครั้งนี้ และเขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ ชีวิตของคุณได้ไปแต่งงานแน่นอน แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าหากเขาไม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะ จบค่ะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ จะต้องจับต้องได้ ถ้าจับต้องไม่ได้คือจบ ถ้าเขายังเป็นเดอะฟูลแบบนี้แม่หมอเชื่อได้ว่าจบสนิท เพราะคุณไม่เอาแน่นอน คุณเลือกอยู่สันโดษนะคะ สองกรณีนะ ถ้าหากการกลับมาของเขาครั้งนี้ เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ไปต่อ ถ้าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้หลั่นล้าจบค่ะ แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าพลังงาน The Fool ขึ้นแบบนี้ เขาเป็นคนที่รักอิสระ ต่อให้เชื่อว่าคุณเป็นคู่ แต่ก็ไม่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่เป็นตัวเป็นตน แต่เสียดายอยากได้ อยากได้ อยากเก็บไว้ อยากเก็บไว้ในสต็อก เพราะเป็นคนที่หาของหายาก ว่าสั่น แต่ถ้ายังนิสัยเหมือนเดิมคุณจบ ถ้าเจ้าชู้จบ ถ้าไม่ลงทุนไม่จับต้องไม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่คือจบค่ะนะคะ เพราะว่าใต้สำรับขึ้นมานะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วกัน ดูซิเขาจะเปลี่ยนได้ไหมเพื่อคุณ เอาจังสี่เรากันที่ได้จบนะคะ เขาสิเปลี่ยนได้บอเพื่อคุณ อุ้ยแม่หมอว่าเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้เพื่อคุณใต้สำรับ อ่ะจบแค่นั้นล่ะ The World โชคชะตาจะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนใหม่ โชคชะตาจะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น หรืออะไรใดๆปัญหาที่มีกับคุณนะคะ ที่มีประเด็นกันใดๆ จะเกิดการแก้ไขคุณดูสิ เห็นไหมเขาเอาคุณด้วยเขาเอาผู้หญิงเอาลูกข้ามปัญหาอุปสรรค แก้ไขปัญหาต่างๆที่มีก้าวข้ามไปจากปัญหาเดิมๆที่มี เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อได้ว่านะคะ ไม่ว่าปัญหาใดๆที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเขาต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็นคนที่อยากมีครอบครัวอยากชัดเจน อยากมีครอบครัว อยากสร้างอนาคตไปกับคุณวสันนะคะ แต่ถ้าหากเขามีสองกรณีนะ แต่ถ้าหากเขาไม่อยากไปต่อ เขาก็เจ้าชู้ไปเลยละเรื่อยๆก็จบ แต่ถ้าใครที่เขาอยากไปต่อเขาจะทำทุกอย่างแก้ไขปัญหา และไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณว่าสั้นว้าว เพราะฉะนั้นเลือกเอาเด้อผู้ใดสิไปต่อหรือพ่อซัมนี่นะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนั่นแหละ ถ้าบ่แม่นคู่กันนะบ่ได้มาพ้อกันดอกนะคะ แต่ปัญหาที่มีจะแก้ไขปัญหาได้บ่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อคุณไหม ถ้าเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวเองค่ะนะ ขอดูเซขอสำรับนี้แน่ว่าสั้น ว้าว wedding คุณสิได้แต่งงานกันเด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าคุณผ่านอุปสรรคไปได้นะ คุณเป็นคู่กันจ้ะ ว้าว engagement ว้าว my god พีคในพีคนะคะเด้อ wedding engagement นะคะ คุณจะได้แต่งงาน การมาขอโอกาสครั้งนี้เขาต้องไม่มั่นหมายก็ขอคุณแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณจะได้ไปต่อนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้คืออะไร Release your ex คุณต้องลืมอดีตเก่าๆ ที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ เพราะว่าความทรงจำสิได้บอแบบเฮ็ดให้คุณสองคนมีความรู้สึกว่ากินแหนงแข้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณจะได้กลับมาแต่งงานกับได้ wedding หรือ engagement นะคะ คุณจะได้มั่นหมายแต่งงานแน่นอนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วพีคในพีคเด้อค่ะเด้อแม่หมอก็บ่รู้ว่าสิออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงใจผู้ใดบ่รู้นะจ๊ะทำนายทายทักออกมาตามไพ่เด้อนะคะ และอย่าอินหลายกับการอ่านไพ่ของแม่หมอเด้อแม่หมออ่านตามไพ่ตามอ่านเส้นที่ออกมา ถ้าหากตรงของผู้ใดแน่ก็โชคดีไปบ่ตรงก็บ่เป็นหยังอย่าอินหลายฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะนี่คือดวงคนหมู่มาก แต่ถ้าอยากให้ตรงเป็นของตัวเอง ทักมาเบิงเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าหากสนใจติดต่อแม่หมอช่องทาง กดเข้าไปค่ะว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีช่องทางติดต่อนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิงฝากกดติดตามเคาะกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะ ผู้ใดสนใจอีหยังกระทักเข้ามาถามข้อมูลเพิ่มเติม จะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนเนาะนะคะ ทุกคนมีปัญหาหมด แต่เพียงแต่ว่าปัญหาสิหน่อยสิหลายบ่คือกัน ทุกคนมีปัญหาหมดจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วปัญหายังก็ว่ากันไปถ้าหาทางออกบ่ได้ก็ทักมาเบิ่งดวงกับแม่หมอละกันนะคะ เอาเป็นว่าทั้งคนใหม่คนเก่าก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ และที่ขาดบ่ได้ขอให้รวยแล้วรวยอีกเงินล้นทับ และความรักที่ดีไล่ล่าค่ะ โชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ